สวัสดีค่ะ ในคลิปนี้โบจะมาแจกสูตรและวิธีทำชามะนาว ห้า ลิตร พร้อมบอกเคล็ดลับวิธีการชงชา ชงยังไงไม่ให้ขมฝาด รสชาติเปรี้ยวหวานกลมกล่อมอร่อย ดื่มแล้วชื่นใจมากๆค่ะ ถ้าทำขายก็กำไรดีมากๆ สูตรนี้เพื่อนๆสามารถบรรจุขวดเก็บไว้ในตู้เย็นทานได้นานถึงหนึ่งเดือนเลยนะคะ พร้อมแล้วเดี๋ยวเรามาดูเครื่องปรุงและส่วนผสมกันเลยค่ะว่ามีอะไรบ้าง ส่วนผสมก็จะมีชาตรามือห่อสีแดงใช้ทั้งหมด หนึ่งร้อยยี่สิบ กรัมค่ะ ชาตรามือห่อนี้จะบรรจุอยู่ที่ สี่ร้อย กรัมนะคะ ในราคาเพียง เจ็ดสิบ บาท หาซื้อได้ตามร้านค้าทั่วไปค่ะ ต่อมาเป็นผงรสมะนาวใช้ทั้งหมด หนึ่งร้อยสามสิบ กรัม เราจะใช้ผงมะนาวเนี่ยแทนมะนาวสดนะคะ หน้าตาของผงมะนาวก็จะมีสีขาวๆแบบนี้ค่ะ เกลือใช้ครึ่งช้อนชาค่ะ ใส่เพื่อให้รสชาติที่กลมกล่อมมากยิ่งขึ้น น้ำตาลโบจะใช้ทั้งหมด หนึ่ง กิโลกรัมนะคะ ใช้เป็นน้ำตาลทรายแดงแบบนี้จะได้รสชาติที่กลมกล่อมหวานละมุนค่ะ อันดับแรกเราจะมาตวงชากันก่อนค่ะ เราจะใช้ชาตรามือห่อสีแดงใช้ทั้งหมด หนึ่งร้อยยี่สิบ กรัม ในส่วนของชาเนี่ยถ้าเราใส่เยอะเกินไปก็จะทำให้ขมฝาดได้นะคะ เราจะใช้แค่ หนึ่งร้อย ถึง หนึ่งร้อยยี่สิบ กรัมเท่านั้นค่ะ ต่อน้ำ ห้า ลิตร จากนั้นเราก็นำผงชาที่ได้มาใส่ในถุงชาค่ะ สูตรนี้โบจะใช้วิธีการชงชาในถุง แทนที่จะใส่ชาลงไปในหม้อโดยตรงนะคะ เพราะว่าการที่เราเทผงชาลงไปในหม้อโดยตรงเนี่ยจะทำให้ชาเกิดรสขมฝาดได้ง่ายค่ะ เราก็จะใช้เป็นถุงกรองชาแบบนี้ค่ะ จากนั้นก็ให้เราต้มน้ำให้เดือดค่ะ ใช้น้ำทั้งหมด ห้า ลิตรสำหรับสูตรนี้นะคะ พอน้ำเดือดจัดขึ้นมาแบบนี้แล้วก็ให้เราดับไฟได้เลยค่ะ จากนั้นก็ค่อยๆหย่อนถุงชาลงไปในน้ำร้อนนะคะ เราจะใช้กระบวยตักน้ำร้อนขึ้นมาราดในถุงชาค่ะ ราดลงไปสักประมาณ ห้า กระบวยเท่านั้นนะคะ อย่าทำเยอะเพราะว่าจะทำให้ชาที่เราสกัดออกมาแล้วเนี่ยมีรสขมฝาดได้ค่ะ จากนั้นเราก็จะแช่ชาไว้ประมาณ สามถึงสี่ นาทีค่ะ ในขั้นตอนนี้เพื่อนๆต้องจับเวลาเป็นวินาทีเลยนะคะ อย่าให้เลยเวลาเด็ดขาดค่ะ เพราะว่าจะทำให้ชาที่สกัดออกมาเนี่ยมีรสขมฝาดได้นะคะ เราจะแช่ชาไว้แค่ สามถึงสี่ นาทีเท่านั้นค่ะ พอครบตามเวลาแล้วนะคะ เราก็เปิดฝาหม้อออกมาเลยค่ะ สังเกตดูน้ำชาที่ได้ก็จะมีสีที่เข้มมากๆแล้วนะคะ จากนั้นเราก็ยกถุงชาขึ้นมาค่ะ แล้วก็ใช้กระบวยนะคะ ตักน้ำชาขึ้นมาราดสักประมาณสามครั้งค่ะ เพื่อเป็นการสกัดเอาน้ำชาเข้มข้นออกมาจากถุงชานะคะ แล้วก็สะเด็ดน้ำออกจากถุงชาให้แห้งค่ะ ในขั้นตอนนี้เราไม่ต้องไปบีบไปคั้นอะไรน้ำชานะคะ เพราะว่าถ้าเราเอาที่คีบไปบีบน้ำชาออกมาแล้วเนี่ย มันจะทำให้ชาเนี่ยมีรสขมรสฝาดเกิดขึ้นได้ค่ะ ก็แค่สะเด็ดน้ำแล้วก็ยกถุงชาออกไปได้เลยนะคะ น้ำชาที่ได้เนี่ยก็จะเข้มข้นมากๆเลยค่ะ ในขั้นตอนนี้สำหรับใครที่ต้องการจะทำชาดำเย็นนะคะ เราก็แค่เพียงเติมน้ำตาลลงไปค่ะ ใช้น้ำตาลทั้งหมด หนึ่งกิโลกรัมนะคะ ถ้าเราใส่แค่น้ำตาลก็จะเป็นชาดำเย็นค่ะ ในส่วนของน้ำตาลเนี่ยโบจะใช้เป็นน้ำตาลทรายแดงนะคะ สีของน้ำชาเนี่ยก็จะออกมาเข้มกว่าน้ำตาลทรายขาวค่ะ อันนี้ก็แล้วแต่เพื่อนๆชอบนะคะ จากนั้นก็เติมเกลือลงไปครึ่งช้อนชาค่ะ เพื่อตัดรสให้กลมกล่อมมากยิ่งขึ้นนะคะ เดี๋ยวเราจะใส่ผงมะนาวลงไปตามค่ะ จากนั้นก็คนให้น้ำตาลแล้วก็เกลือละลายดีนะคะ ในขั้นตอนนี้ก็จะเป็นการลดอุณหภูมิน้ำชาลงไปอีกนะคะ ก่อนที่เราจะใส่ผงมะนาว พอคนจนน้ำตาลแล้วก็เกลือละลายดี เราก็จะใส่ผงรสมะนาวลงไปค่ะ ใช้ทั้งหมด หนึ่งร้อยสามสิบ กรัม ถ้าใครชอบเปรี้ยวมากกว่านี้ก็เติมเพิ่มได้นะคะ จากนั้นก็ใช้กระบวยคนให้เข้ากันค่ะ คนไปจนกระทั่งผงมะนาวเนี่ยละลายไปกับน้ำนะคะ สังเกตดูน้ำชาที่ได้เนี่ยก็จะมีสีที่สวยมากๆเลยค่ะ จะออกเป็นสีส้มๆใสๆนะคะ เหมือนสีอัมพันธ์ค่ะ จากนั้นเราก็จะพักชาไว้ให้เย็นตัวลงนะคะ ก่อนที่จะนำไปบรรจุขวดค่ะ โบจะนำไปบรรจุขวดขนาด สองร้อยห้าสิบมิลลิลิตร นะคะ สูตรนี้จะบรรจุได้ที่ ยี่สิบสาม ขวดค่ะ สามารถเก็บในตู้เย็นได้นานถึง หนึ่ง เดือนเลยนะคะ รสชาติของสูตรนี้เนี่ยก็จะมีความเปรี้ยวหวาน กลมกล่อมกำลังดีค่ะ แนะนำว่าต้องทานคู่กับน้ำแข็งนะคะ จะได้รสชาติที่อร่อยมากๆเลยค่ะ ดื่มแล้วชื่นใจมากๆ สูตรนี้โบได้คำนวณต้นทุนมาให้เพื่อนๆแล้วนะคะ ต้นทุนเฉพาะค่าน้ำชาจะอยู่ที่ เจ็ดสิบห้า บาท ค่าขวดจะอยู่ที่ ห้าสิบแปด บาท รวมทั้งหมดเป็น หนึ่งร้อยสามสิบสาม บาท ต้นทุนเฉลี่ยต่อขวดจะอยู่ที่ ห้าบาทเจ็ดสิบแปด สตางค์เท่านั้นค่ะ เพื่อนๆก็ลองไปทำตามกันดูนะคะ สูตรนี้รับรองว่าเข้มข้น เปรี้ยวหวานกลมกล่อมมากๆค่ะ ทำขายก็กำไรดีมากๆนะคะ ถ้าใครมีคำแนะนำหรือว่าอยากจะติชมอะไรก็สามารถแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาได้ที่ช่องแสดงความคิดเห็นนะคะ หรือว่าใครที่เอาไปทำแล้วรสชาติเป็นยังไง ดีหรือไม่ดีก็สามารถเข้ามาคอมเมนต์พูดคุยกันได้ค่ะ ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องครัวแม่โบด้วยนะคะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ